นมาคุย ตื่นมาคุย
แล้วนี่ใกล้สงกรานต์ละ
ค่ะพี่แม่
ค่ะ
อ่ะเตรียมถอดเสื้อเล่นน้ำกันหรือยังอะ
อุ้ยถอดเสื้อเลยเหรอ
ถอดเลยถอดเลย
เออเอานี่คือ
ถอดพุงโชว์
คือมันเป็นช่วงทำร่างนะ จริงๆทำร่างทำหุ่นเนี่ยคนต้องเริ่มทำแล้ว
อืม ให้มันแซ่บ
จริง
นี่เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะสงกรานต์แล้วคือสงกรานต์เนี่ยเราก็อยากให้ต่างช่องต่างชาติมาใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ใช่
เวลาไปเมืองนอกเมืองนอกมาเร็ว April Water Festival นึกออกไหม
สัตว์ฉันสัตว์ฉันสัตว์ฉัน
เนาะ
เออแกไม่ได้แล้วล่ะอีแม่
อืม
เดี๋ยวก็ลื่นแพรดลื่นแพรดลูกไหล
แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีสาวปะแป้งอันนี้ชอบ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาต่างชาติมาเนี่ยเราก็ควรจะแบบว่าให้เขามีความรู้สึกดีๆไหม
เฮ้ย ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งเขาหรือว่าไปนู่นไปนี่เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมการท่องเที่ยวและสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยเขาก็เลยจัดโครงการเสริมสร้างจิตสำนึก
อืม ค่ะ
การเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับการบริการนักท่องเที่ยว
อืม อืม
เออเราร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ดีไหม
ใช่
นี่
ดีครับ
ถูกต้อง
เขาก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา
หนังสั้น
หนังสั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดเลยนะคะ เขาได้นำแนวคิดเนี้ยมาทำเป็นหนังสือ เอ้ย เป็นหนังเป็นหนังสั้นนะคะ
เป็นหนังสั้น
อ่า
เรื่อง There ณ
ค่ะ
ที่แห่งนั้น
เออ
โดยนะคะนำแสดงโดยสายป่านอภิญญาและเบสเอกวัฒน์นะคะ
อืม เพื่อนเรา
ซึ่งเป็นหนังสั้นที่สะท้อนการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของประเทศไทย
เออ
ค่ะ
ในโครงการ Thailand Good Host
อ่า
เพื่อสร้างเสริมจิตสำนึกการเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับคนไทยนะคะ
Yes.
เออ
รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ ความเชื่อมั่นด้านมาตรฐานคุณภาพการให้บริการด้านการท่องเที่ยว ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
อ๋อ งั้นคือเราก็ไปโหลดหนังมาดูได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังไม่แค่นั้น นอกจากมี Dare แล้วก็ยังมี booklet รายเดือนนะคะ ที่จะบอกเล่าวิถีชีวิตของคนในชุมชน อาหารการกินเอ่ยผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น แล้วก็พวกผู้ประกอบการที่มีจิตสำนึกเป็นเจ้าบ้านที่ดี ใช้ใจในการบริการนะคะ
อุ้ยดีนะ
แล้วก็ในการให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยจัดเต็มกันไปเลย สิบสอง เดือน สิบสอง สถานที่เด็ดในเมืองไทย
เออดีดี
ห้ามพลาดเลยนะคะ Their Booklet นะคะ รายเดือนแจกฟรี
โอ้โห
พร้อมนิตยสาร A Day Bulletin นะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ สัปดาห์ที่ สาม ของเดือน
ค่ะ
อืม
ที่จุดแจกบนรถสถรถไฟฟ้านะคะสถานี
ค่ะ
บี ที เอส นะคะ
นี่
แล้วก็เอ็ม
อ้าวมีไส้ไหล
อาร์ที
ไม่ใช่ไม่ใช่
จุดแจกเนี่ยคือทั่วประเทศเลย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อ่า
Facebook นะคะ There นะที่แห่งนั้นแล้วก็ ไอ จี นะคะ at there underscore project ค่ะ
นี่อุ้ย
เออน่าอ่าน
อืม
หนังสือสวย
มากอ่ะ
ดี
มาก
ใช
เนาะน่ารักมาก
อ๋อไอ
่
เลยอ่ะ
เดทำก็สวยอะสิ
ชอบมากเลยเนาะอาร์ตอ่ะ
ดูสิ
นี่เธอเธอเคยคิดไหมว่าเธอจะไปเที่ยวตรงนาเกลือเนี่ยนี่
เออ
นะ
แล้วเขาก็ทำให้เห็นว่าเอ้ยตรงนาเกลือเที่ยวยังไงแล้วมีอะไรกินบ้าง
สวยเนาะ มีอะไรบ้าง
โอ้ย
เออ
ใช่
เล
จริง
หนูชอบแบบ
ิศ
เก๋อะ
นี้มากเลยบางที
ลองอ่านกันดูนะคะน่าอ่านมาก
เราไม่ต้องไปแบบไปนั่ง search หาเยอะแยะ
นี่บอกด้วยว่าที่พักที่ไหนเก๋ๆ
ใช่
อ่าวบางตะบูนเออเนี่ยดูสิไม่เคยไปอ่ะ
ดีเนาะดีเนาะน่า
เลิศมาก
อืม
รักอ่ะทำดีอ่ะ
เลิศ ก็ลองไปดูหนังด้วยนะคะ แล้วก็ลองอ่าน
ค่ะ
ค่ะ
หนังสือดู เป็นหนังสือ
ใช่ใช่
อ่ะ
ที่ดีมาก
ใช่
ๆ เลย
มาคุย ตื่นมาคุย